สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ บรรยากาศการจัดส่งนะครับ สาลี่ด้ำมือนะครับ ให้ FC นะครับ อยู่อำเภอแม่ปิ่นนะครับ บ่แม่นครับ แม่ปิ่น แม่เปิ่นนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศการส่งนะครับ จะเป็นสาลี่ด้ำมือนะครับ ขนาดนะครับ กว้างอยู่ 2 เมตรนะครับ ยาวอยู่ 3 เมตร 50 นะครับ สูงอยู่ 70 เซนนะครับ จะเป็นสเปคนะครับ เปิดข้างได้สามด้านนะครับ แล้วก็ด้ำมือได้พร้อมนะครับ ก็อันนี้ก็จะส่งลูกค้าแต่เช้านะครับ FC นะครับ บอกว่านะครับ ติดตามมาจาก YouTube นะครับ ว่าอยากได้เทรลเลอร์นะครับ ตอนแรกว่าอยากได้เป็นแบบบ่ได้เปิดข้างนะครับ เห็นผมสอบถามนะครับ เห็นบอกว่าได้เอาไปแก่อ้อย แก่ข้าวกับแก่มันนะครับ บ่ได้แก่อ้อยนะครับ ผมก็เลยแนะนำเป็นเทรลเลอร์เปิดข้างได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นด้ำได้พร้อมนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ จะทดสอบด้ำให้ลูกค้าได้เบิ่งนะครับ สอนวิธีการใช้งานนะครับ คร่าวๆของเทรลเลอร์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นสเปคนะครับ กระทะใหม่ ยางในใหม่ น็อตล้อใหม่นะครับ แถมเป็นไฟท้ายกับกันฝุ่นพร้อมนะครับ กะการด้ำนะครับ ก็มีสลักบดอยู่สองหม่องนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ นี่ด้ำก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ด้ำกะสิบ่จุพื้นนะครับ ตัวนี้ พอด้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ตัวป้องกันนะครับ การตกนะครับ นี่ค้ำไว้พร้อมนะครับ กันตกนะครับ อันนี้ก็จะส่งลูกค้าเลยนะครับ จะส่งแต่เช้าเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเทรลเลอร์ด้ำนะครับ FC ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0842463645 นะครับ หรือ FC ท่านใดนะครับ สนใจอยากจะเบิ่งสินค้านะครับ ก็สามารถเข้ามาเบิ่งสินค้าได้ที่ร้านนะครับ ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับ อยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับ ตำบลหนองแวง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมินะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0842463645 ครับ อีกเบอร์ก็ 0883586228 นะครับ ร้านทรัพย์รุ่งโรจน์ก็มีบริการทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจผ่อนเอาไปบรรทุกสินค้าทางการเกษตรก่อนนะครับ แล้วก็ได้เงินมาค่อยมาให้ทางร้านนะครับ ก็รายละเอียดการผ่อนนะครับ จะวางดาวน์ครึ่งหนึ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนที่เหลือก็นัดจ่ายการตัดอ้อยแล้วหรือกู้มันแล้วนะครับ เอาที่ลูกค้าสะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการส่งให้ FC คร่าวๆนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายๆนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้ FC นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายนะครับ ก็ขออนุญาต FC ด้วยนะครับ <coughs> นี่ก็ขอขอบคุณลูกค้าหลายๆนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ราคาอ้อย บ่แม่นราคาข้าว ราคามันนะครับ ราคาอ้อยนะครับ สินค้าการเกษตรต่างๆ ขอให้ราคาดีๆเด้อครับเด้อ โอเคครับ